สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเย็นๆค่ะ คลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าทีเด็ดแน่นอนคุณพ่อคุณแม่เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไปหลายๆนะคะ บอกได้เลยว่าสิ้นสุดการรอคอยนะคะ เป็นทีเด็ดที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ รอคอยกันตั้งแต่ต่องวดพุ้นละ <laughs> FC นะคะ เห็นหน้าปกแล้วก็จะพอฮู้อยู่นะคะ ว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางของผู้ใดเนาะ จะเป็นคลิปนะคะ ข่าวด่วนนะคะ หรือว่าแนวทางความเคลื่อนไหวของใครนะคะ ตามหน้าปกเนาะคุณพ่อคุณแม่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปเยอะๆนะคะ วันนี้นะคะเซียนส่องมีทีดีทีเด็ดมาฝากอีกแล้วนะคะ ก็คือจังที่คุณพ่อคุณแม่รอคอยหั่นล่ะค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นความเคลื่อนไหวนะคะ ของเจ้ใหญ่สั่งออกนะคะ มีความเคลื่อนไหว มีคำที่เจ้ใหญ่ฝากมาบอก FC อีกแล้วอีกแล้วนะคะ หลังจากก่อนหน้านี้เนาะเซียนส่องก็ได้เฮ็ดคลิปหนึ่งลงไปแล้วนะคะ ก็คือแจ้งคุณพ่อคุณแม่หั่นละเนาะที่รอคอยนะคะว่างวดนี้นะคะ เจ้ใหญ่จะปล่อยบ่นะคะ เพิ่นปล่อยมาไปนะคะ เพิ่นให้โตใดนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาคุณพ่อคุณแม่เว้าแล้วก็เว้าอีกก่อนนะคะ โชว์หลักฐานเก่าอีกก่อน อุ้ย เซียนส่องกะโพดโพบักโม่บักแตง ให้มาสามหางกับเข้าของเพิ่นอีหลีนะคะ เจ้ใหญ่สั่งออกนะคะ สั่งออกนี่ สามหางคุณพ่อคุณแม่ 62 63 72 ออกอีหลีนะคะ 63 ตรงๆนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะ เอาโชว์ให้เบิ่งนะคะ เว้าแล้วเว้าอีก มันโพดโพนะ ผู้ใดคือสิมาบอกเลขแม่นปานนี้ สันดี คือผู้ใดคือมาให้แนวทางแม่นปานนี้นะคะ FC ก็เลยรอคอยกันหลายคุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้นะคะเซียนส่องกะได้ติดต่อสอบถามนะคะ พูดคุยกับทางเจ้ใหญ่แล้วเรียบร้อยเนาะ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านั้นที่ลงไป เว้าก็เว้านะคะ มาบอก FC นะคะ ในคลิปนั้นนะคะเซียนส่องก็มาบอกว่า งวดนี้นะคะยังได้คือเก่านะคะ แต่ว่าบ่รู้ว่าจะได้ช้าหรือได้เร็วนะคะ เพราะว่าเลขเพิ่นเป็นกระแสแฮงในช่วงนี้เนาะ เพิ่นย้านปล่อยออกมาแล้ว มันดังแฮงนะคะ แล้วเจ้ามือนี่ละที่มาจอบเบิ่งจอบฟังนี่ละ เอาไปอั้นน่ะนะ ที่จริงมันก็บ่ได้ดัง บ่ได้ตรงเลขดังอีหยังดอก แต่ว่าเพิ่นหังจอบเฮาจังซี้ พอเอาไปอั้นแล้ว ทางทีมงานเพิ่นแน่นะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนาะ ที่เบิ่งคลิปแน่นะคะ หยิบจับบ่ได้ หรืออาจจะได้แล้วบ่ได้เต็มบาทเต็มหน่วยจังซี้นะ ทางเจ้ใหญ่นะคะ เพิ่นก็เป็นห่วงนำแน่นะคะ เพิ่นก็เลยขอปรึกษากันก่อนนะคะ ว่าจะเอาจั่งใดนะคะ เพราะว่า งวดนี้นะคะ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นี่ เพิ่นจะบ่ให้พลาดคุณพ่อคุณแม่ เป็นหยังติบ่ เป็นหยังเพิ่นคือบ่ให้พลาดเลยนะคะ เพิ่นสิเอาเน้นๆ เอาแข็งๆ เอาให้เป็น ให้ได้เต็มบาทเต็มหน่วยหั้นนะเนาะ บ่อยากให้ถืกเลขอั้นพร้อมนะคะ เพราะว่าเจ้ใหญ่นะคะ เพิ่นจะมีการจ้างมหรสพนะคะ ถวายปู่นะคะ ในวัดวัดหนึ่งนะคะ ที่เพิ่นศรัทธานะคะ ที่เพิ่นอาจจะมีการบนบานศาลกล่าวแน่นะคะ เพิ่นจะจ้างมหรสพถวายปู่เพื่อเป็น เขาเอิ้นว่าหยังอะ สิริมงคลนะคะ เพื่อเสริมนะคะ ถวายปู่ก่อนนะคะ คือวันที่ 15 กุมภาพันธ์ คุณพ่อคุณแม่ สรุปมาแล้วนะคะ อันนี้คือเจ้ใหญ่เพิ่นบอกมาเลยนะคะ ว่าวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ เพิ่นจะมีการจ้างมหรสพใหญ่นะคะ ถวายปู่นะคะ เพราะว่าวัดวัดนี้นะคะ เพิ่นจะเป็นงานเนาะ เพิ่นเป็นบุญนะคะ ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะคะ ก็คือก่อนวันหวยออกนะคะ 15 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ เจ้ใหญ่นะคะ เพิ่นเป็นสายบุญอยู่แล้วเนาะ ปกตินะคะ ก็ทำบุญอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีวัดนั่นวัดนี่นะคะ ที่เพิ่นศรัทธานะคะ ที่เพิ่นไปมูเตลูเนาะ เว้าง่ายๆนะคะ ก็คือไปบนนั่นล่ะ คุณพ่อคุณแม่ ภาษาในเมืองนะคะ เขาก็เอิ้นว่าสายมูนะคะ มูเตลูเนาะ แต่ว่าถ้าภาษาบ้านเฮาก็จะเอิ้นว่าบนบานศาลกล่าว เว้าให้เข้าใจ เว้าให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจง่ายๆ ก็คือ เพิ่นไปบน ไปขอนะคะ ไปขอหม่องนี่หม่องนั่นนะคะ หม่องใดที่เพิ่นเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์แล้วเพิ่นศรัทธานะคะ เพิ่นไปขอ ขอให้งวดนี้ถืกเลขเท่านั้นเท่านี้ อิหยังจั่งซี้เนาะ หรือว่าขอให้งวดนี้นะคะ เดือนนี้นะคะ รับทรัพย์เท่านั้นเท่านี้ อิหยังจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็จะมีการจ้างมหรสพ หรือว่าแก้บนอิหยังจั่งซี้นะคะ แต่ว่านี่ มื้อวันที่ 15 นี่ เซียนส่องได้ยินว่าเพิ่นจะจ้างมหรสพนะคะ แต่ว่าบ่แน่ใจว่าเป็นการแก้บนนะคะ หรือว่าเป็นการจ้างนะคะ ถวายให้ปู่ดูก่อนหรือเปล่านะคะ ก็คือขอไว้ก่อนหั้นนะ ติดสินบนโลดหยังซี้นะแม่ คุณพ่อคุณแม่ บอกง่ายๆเนาะ บังเอิญว่าเพิ่นมีบุญนะคะ เจ้ใหญ่เพิ่นก็เลยอยากจะร่วมบุญนะคะ กับทางวัดเนาะ เพราะว่าศรัทธาในปู่อยู่แล้วนะคะ เพิ่นก็เลยจ้างมหรสพ งัน ภาษาบ้านเฮาก็คือเอิ้นว่างันเนาะ ให้ปู่ได้เบิ่งก่อน เพื่อว่าวันที่ 16 คุณพ่อคุณแม่ 16 กุมภานะคะ สิได้รับโชค รับทรัพย์ก้อนโต รับแบบเต็มบาทเต็มหน่วยนะคะ บอกล่างเป็นล่าง บอกบนเป็นบน อิหยังซี้เนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ เอ้า บาดนี้เว้ามาหลายแล้วนะคะ จนว่าเอฟซีฮ่วมสิฮ้ายนะคะ เซียนส่องอยากอธิบายให้ฟังแหน่ซื่อๆนะคะ เพราะว่าเจ้เพิ่นฝากมาเนาะ อยากให้เอฟซีได้ฮู้นะคะ การต่อบุญนะคะ การเฮ็ดบุญนะคะ คืออันนี้ถ้าผู้ใดที่เป็นสายเสี่ยงโชคอยู่แล้วจะพอรู้ว่าการได้มานะคะ เป็นเงินเทวดาคุณพ่อคุณแม่ เฮาต้องมีการต่อบุญ ได้มาแล้วทำบุญต่อไปนะคะ เพื่องวดหน้าเราจะได้อีก อหย่างจังซี่นะ หลายท่านหลายคนนะคะ ที่เพิ่นถืกเลขดูๆ เพิ่นจะรู้ดีนะคะว่าต้องทำยังไงนะคะ ต้องมีการต่อบุญกันไปเรื่อยๆนะคะ เจ้ใหญ่เพิ่นก็เป็นจั่งซั้นคือกันนะคะ บ่ว่าสิเป็นตาเฮ็ดบุญกับวัดแน่ กับเด็กน้อย กับหยังเพิ่นเฮ็ดเบิดนะคะ แต่ส่วนใหญ่เพิ่นจะเป็นสายเดินทำบุญเนาะ มีศรัทธาหลายๆวัดนะคะ จั่งมื้อนี้กะจ้างมาให้ชาวบ้านเบิ่งซื่อๆ โดยที่บ่ได้ไป เขาเอิ้นว่าหยังอะ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับในหมู่บ้านนี้เลยนะคะ แต่บังเอิญเจ้เพิ่นศรัทธาปู่ เพิ่นก็เลย เป็นการทำบุญก็คือจ้างมหรสพให้ปู่ดูด้วย แล้วก็ให้ลูกหลานปู่ได้เบิ่งได้ม่วนนำนะคะ และเพิ่นก็เลยฝากมาบอกว่า ถ้าผู้ใดเนาะอยากจะร่วมบุญนะคะ อยากจะต่อนะคะ ต่อบุญไปด้วยกันนะคะ เฮ็ดบุญก็จะได้โชคได้หมานต่อวันที่ 16 นะคะ กะเข้ากลุ่มว่าซั่น อย่าฟ้าวฮ้าย นี่ <laughs> อย่าเพิ่งฮ้ายเซียนส่องนะคะ ฟังให้จบก่อนคุณพ่อคุณแม่ เป็นหยังคือมีการเข้ากลุ่มนะคะ แล้วกลุ่มนี้ต้องเสียตังค์ไหม อย่าฟ้าวคอมเมนต์นะคะ อย่าฟ้าวฮ้ายเซียนส่องนะคะ เจ้เพิ่นบอกว่าให้ทางทีมงานใจบุญเนาะกับเซียนส่องนี่ ตั้งกลุ่มเลยนะคะ ที่จริงเจ้เพิ่นมีกลุ่มของเพิ่นอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอ่ะช่วยๆกันนะคะ ที่จริงเจ๊ก็เป็นกลุ่มฟรีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอยากให้ทางทีมงานเนาะรับผิดชอบเลยนะคะ เพื่อมี FC นะคะ อยากร่วมบุญนะคะ เวลามีข่าวสารมีบุญอยู่ไสนะคะ ก็จะได้แจ้งกันง่ายๆ ให้แอดไลน์นะคะ เข้ามาเข้ากลุ่มได้เลยนะคะ เป็นกลุ่มฟรีคุณพ่อคุณแม่ ฟังให้จบนะคะ <laughs> ก่อนหน้านี้นะคะ มีคนคอมเมนต์ฮ้ายเซียนส่องแล้ว จะเก็บเงินอีกใช่ไหม โหลดดิ บ่แม่นนะคะ เจ้เพิ่นให้ตั้งกลุ่มเพื่อว่าการปล่อยเลขนี่ ที่จริงเพิ่นน่ะจะปล่อยตั้งแต่ต่องวดเลย ตั้งแต่ต้นงวดเลย แต่ย่านว่าถ้ามาเอาลงทางช่อง ทางช่อง YouTube ก่อนนะคะ มันจะกลายเป็นกระแส มันจะกลายเป็นเลขดังนะคะ เพราะว่าเจ้ามือหรือหลายๆ หลายๆ ฝั่งตรงข้ามเฮาเนี่ย เพิ่นกะจอบเฮาอยู่คือกันนะคะ เจ้ย่านเพิ่นเอาไปอั้นเนาะ FC ก็จะหยิบจับบ่ได้อีกนะคะ หรือว่าหยิบจับแล้วก็ได้บ่เต็มบาทเต็มหน่วยนะคะ หรือว่าตอนนี้นะคะบอกได้เลยว่ามีคนจ้องก๊อปปี้ เอา ว่าง่ายๆเนาะ FC มาคอมเมนต์หลายคอมเมนต์แล้วนะคะว่า ทางอื่นเขาปล่อยกันเบิดแล้ว เซียนส่องเจ้าน่ะ คาแต่ลีลานะคะ แต่ตอนนี้คือยังนะคะ ยังไม่มีการปล่อยแนวทางของเจ้ใหญ่สั่งออก ทางฝั่งเซียนส่องบุญนำโชค แล้วก็ทางช่องใจบุญนะคะ ยังบ่ทันได้มีไผได้เลขเจ้ใหญ่สั่งออกของฝั่งเฮาเลยนะคะ บ่รู้ว่าไปได้เจ้ใหญ่ทางใด เซียนส่องก็บ่รู้คือกันนะคะ เพิ่นมาคอมเมนต์ให้เซียนส่องเนาะว่าคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ บ่ได้มีตัวเลขต่องวดให้เพิ่น เพิ่นก็เลยมาคอมเมนต์นะคะว่า อุ้ย ทางอื่นเขาให้กันว่าซั่น เจ้ใหญ่เพิ่นปล่อยแต่โดนแล้ว เจ้าลีลา เจ้าคาลีลา โน่นนี่นั่นนะคะ บอกได้เลยว่าไม่รู้ว่าเจ้ใหญ่ <laughs> บ่รู้ว่าเจ้ใหญ่ไสนะคะ ทั้งสิเว้าไทยเว้าลาวบัดนี้ ทั้งเว้าไทยเว้าอีสาน โอ้ย สับสนแล้ว หั่นละ คุณพ่อคุณแม่ แต่ไม่ใช่เจ้ใหญ่สั่งออกที่เซียนส่องแล้วก็ใจบุญนำเสนอนะคะ บอกไว้ตรงนี้เลย เพราะว่าเจ้ใหญ่ทางเฮานี่คือปล่อยให้แค่ทีมงานนี้เท่านั้นนะคะ จังใดกะให้ FC นะคะ พิจารณาเบิ่งดีๆ ถ้าไปเห็นแนวทางอยู่หม่องอื่นเนาะ ที่แน่ๆก็คือนี่ อยู่ในไลน์นี่นะคะ ใครร่วมบุญนะคะ เพิ่นบอกว่าผู้ใดนะคะ อยากร่วมเฮ็ดบุญ อยากร่วมทำบุญ ติดต่อเข้ามานะคะ หรือแม้กระทั่งที่ว่าสิเฮ็ดบ่เฮ็ดกะซ่างอิหยังสินะ เข้ามาโลดนะคะ เข้ามาอยู่ในกลุ่มเลยนะคะ เผื่ออาจจะเป็นบุญร่วมกัน เขาเอิ้นหยังอะ มีบุญร่วมกันนะคะ เข้ามาอยู่ในกลุ่มแล้ว ถืกเลขถืกเบอร์นำกันนะคะ บุญเทื่อหน้าก็จะได้ต่อกันไปอีกเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ คลิปนี้นะคะกะมาแจ้งข่าวนะคะ ถือว่ามาแจ้งข่าวแหน่จักหน่อยนะคะ ผู้ใดนะคะ อยากได้แนวทางนะคะ เข้ามาเลยนะคะ ตามนี้เลยคุณพ่อคุณแม่ ตามนี้ละ แอดไลน์มานะคะ แล้วก็มันจะขึ้นว่าบุญนำโชค 3 นะคะ คุณพ่อคุณแม่ ถ้าผู้ใดมีไลน์ของบุญนำโชค 3 แล้วก็ทักส่วนโตมาเด้อนะคะ ทักส่วนโตมาว่า แม่อยากเข้ากลุ่มเจ้ใหญ่นะคะ อยากร่วมบุญกับเจ้ใหญ่ในงวดนี้ อีหยังจังซี่นะคะ กะติดต่อมานะคะ ทักเซียนส่องมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเซียนส่องเข้าไปตอบเนาะ เอา แต่ว่าขอแจ้งไว้ก่อนว่าสำหรับ FC นะคะ ที่เล่นไลน์ไม่เป็นเนาะ FC ที่บ่มีไลน์นะคะ โทรศัพท์แม่เอาไว้ถ้าเบิ่งอย่างเดียวนะคะ บ่ได้มีไลน์นะคะ ลูกเฮ็ดจังใด โอ้ย แม่อยากได้ ทางช่องนะคะ ก็แจ้งเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจะช้าแน่ คุณพ่อคุณแม่ เข้าใจแน่เนาะว่าเหตุผลนะคะที่เจ้เพิ่นให้ตั้งกลุ่มก็คือ เพิ่นบ่อยากให้มันดังแฮงจนเกินไปนะคะ เพราะว่าทางช่องนี่นะคะ เอามานำเสนอนี่มันเป็น สาธารณะเนาะ ใครก็สามารถเห็นได้ แล้วก็สามารถก๊อปปี้ได้ง่ายนะคะ แล้วก็เบิ่งได้หลายคนอีหยังซี้นะ เพิ่นก็เลยว่าขอปล่อยในกลุ่มก่อนนะคะ แต่ว่าทาง YouTube ก็เอาไว้ใกล้ๆ มื้อนะคะ ก็ได้อีกคือกันนะคะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้ใดอยากได้ไวหรือว่าอยากร่วมบุญนะคะ อยากต่อบุญไปด้วยกันนะคะ ทำบุญเสริมบุญนะคะ จะได้มีความเฮงความหมานไปพร้อมๆ กันนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเซียนส่องตอบให้แน่นอนนะคะ อ่ะ คลิปนี้ก็ตามนี้คุณพ่อคุณแม่นะคะ สุดท้ายนะคะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ก็มีข่าวสารดีๆ ก็จะพยายามเอามานำเสนอให้ FC ได้ดูกันเนาะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ